เลือกทางเดินชีวิตของคุณเองแล้วว่าคุณอยากทำอะไรหรืออยากเป็นอะไรอะต้องแน่วแน่แล้วก็ชัดเจน ต่อให้เรื่องตรงหน้ามันจะเป็นไงก็ช่างอะคือเราต้องแบบคงมั่นในเจตนารมณ์ของเราว่าเราจะทำอาชีพนี้ เราจะเป็นสิ่งนี้ ทีเนี้ยถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะทำงานสิ่งที่คุณรักนะ จากที่คุณหมดไฟหรือตกพลังนะคะ พลังตกจิตตกเนี้ย พลังมันจะมาเลย เพราะเวลาที่เราอยู่กับสิ่งที่เราชอบอะค่ะทุกคน คือมันจะมีความตื่นเต้น มันจะมีความสนุก คือมันจะมีความหลงใหล เคยไหมที่เราทำอะไรแล้วแบบ เราอยู่กับมันได้ทั้งวี่ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกให้เราทำเลยอะนั่นแหละมันคือการที่คุณได้ทำตามเสียงหัวใจของตนเองนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่วันนี้จิตตกหมดไฟหรือหมดพลังในการใช้ชีวิต สิ่งแรกที่ KruEllie อยากให้ทุกคนทำนะคะ นั่นก็คือ ต้องทำตามเสียงหัวใจของตนเองก่อน เสียงเราชื่อว่าชีวิตลิขิตเอง ทุกคนรู้ไหมว่าอันเนี้ย KruEllie ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนน่ะมี power ในตัวเองอยู่แล้ว เรามียักษ์ใหญ่ ทุกคนมียักษ์ใหญ่ในตัวคุณ แต่วันนี้ที่คุณหมดแรงหรือหมดพลังอ่ะ คือคุณแค่ยังไม่ได้ปลุกยักษ์ใหญ่ตนนั้นขึ้นมา ถ้าใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เค อาร์ ยู อี แอล แอล ไอ อี นะคะ